สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี 5 วิธีง่ายๆในการแยกโซนเปียกโซนแห้งโดยไม่ต้องกั้นพื้นที่เพิ่มเติม เพื่อให้ทุกบ้านได้ใช้ห้องน้ำอย่างปลอดภัย และไม่เหนื่อยไปกับการขัดถูทั่วห้องมาฝากกันนะคะ 1. ใส่แนวกั้นขอบกั้นน้ำบริเวณพื้น การใส่แนวกั้นนิยมใช้ในโครงการบ้านจัดสรร เนื่องด้วยทางโครงการต้องการลดต้นทุนงานก่อสร้าง จึงทำขอบกั้นรอไว้ด้วยวิธีการก่อขอบปูนขึ้นมาจากแนวกั้นสูงประมาณ 5-10 เซนติเมตร จากนั้นวางท่อน้ำทิ้งหรือทางระบายน้ำในโซนอาบน้ำให้สัมพันธ์กับทางลาดของห้องน้ำค่ะ 2. แยกโซนเปียกแห้งด้วยผ้าม่าน ผ้าม่านห้องน้ำเป็นอุปกรณ์แบ่งโซนเปียกแห้งที่ง่าย และประหยัดค่าใช้จ่ายมากที่สุดค่ะ วัสดุที่ใช้ผลิตมีหลายชนิด และคุณสมบัติที่แตกต่างกัน สำหรับวัสดุพลาสติกธรรมดาราคาค่อนข้างถูก แต่การใช้งานสั้นจึงเปลี่ยนบ่อยครั้ง ดังนั้นเราควรเลือกผ้าม่านที่มีคุณสมบัติกันน้ำค่ะ 3. แยกโซนเปียกแห้งด้วยฉากอาบน้ำ ในบ้านยุคใหม่นิยมใช้ฉากอาบน้ำมาเป็นตัวช่วยแบ่งโซนเปียกแห้งมากขึ้น โดยเฉพาะฉากกั้นอาบน้ำแบบบานเปลือย ด้วยจุดเด่นของวัสดุโปร่งใส ทำให้ห้องน้ำดูสวยให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง สามารถสั่งออกแบบได้ตามขนาดหรือรูปทรงที่ต้องการ อาจเป็นเพียงผนังกั้นเดี่ยวหรือประตูกั้นเพิ่ม เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าได้ค่ะ 4. ตู้อาบน้ำสำเร็จรูป นับเป็นตัวเลือกในการกั้นโซนเปียกโซนแห้งให้เป็นสัดส่วนที่สะดวก เพียงยกมาวางก็ใช้งานได้เลย แทบไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติม ตู้อาบน้ำสำเร็จรูปมีน้ำหนักไม่มาก ขนาดมาตรฐานอยู่ที่ 90 คูณ 90 เซนติเมตร แต่แนะนำก่อนซื้อเลยนะคะว่าต้องวัดขนาดที่จะมาติดตั้งกับพื้นที่ว่างภายในห้องน้ำก่อน และทดลองยืนหมุนรอบๆตัวเสมือนกำลังยืนอาบน้ำ หากผู้ใช้ตัวใหญ่หรือตัวสูง ตู้อาบน้ำอาจจะเล็กเกินไปทำให้เกิดความรู้สึกอึดอัดได้นะคะ 5. ก่อผนังแยกโซนเปียกแห้งเป็นอีกวิธีเรียบง่ายที่นิยมใช้กันอย่างมากในประเทศไทย เหมาะกับห้องน้ำที่จัดโซนอาบน้ำไว้ริมสุดของห้อง โดยทำการก่อผนังยื่นออกมาประมาณ 80-100 เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของขนาดห้องน้ำ บริเวณพื้นโซนอาบน้ำอาจต้องออกแบบให้มีระดับพื้นต่ำกว่าโซนแห้งประมาณ 5-10 เซนติเมตร เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำไหลออกจากทางพื้นค่ะ ห้องน้ำแม้เป็นพื้นที่เล็กที่สุดในบ้าน แต่มีความสำคัญต่อคุณภาพชีวิตและสุขอนามัยไม่น้อยนะคะ แบบไหนสไตล์ไหนลองปรับกันดูได้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามให้กำลังใจช่องเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ